สวัสดีครับวันนี้เราจะมาระบายสีปูนปลาสเตอร์กันครับ สี ปูนปลาสเตอร์รูปโดเรมอนแล้วก็พู่กันอัน นี่คือร้าน กันเลยครับเสร็จแล้ว สีให้เราดูกันนะ น้ำตาล นะครับเสร็จแล้วเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเก็บสะสมไว้นะคะ โอเคแล้ว โอเคแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
วอลเคออกหนึ่ง ผมสีนะ